อืม มาแล้วครับ สามทุ่มสามสิบสี่ อ่ะ มาครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามาตกปลานะ ที่ที่ตกปลาแบบนี้แหละ ที่ไม่ใช่แบบฟิตนะ มาตกปลาแบบนี้เพราะว่าแบบฟิตแบบ มันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าแบบแบบนี้ก็ดีอยู่แหละนะ ตกปลา วันนี้มาไลฟ์สดใน เอ่อ TikTok นั่นแหละ โอ้ย เนี่ยคิดกะจะไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวสักพักนี่ยาวมานี่ อื้อหือ เป่งเลย เฮ้ย เสียงเกมเบาไป หนึ่งจุดเจ็ดหกกิโล
เฮ้ย โขนเสร็จแล้วก็มีละครอีกไม่ได้ไม่ได้แค่โขนนะเด็ก มันมันวาดหลายอย่างอ่ะมี
นี่วีเซิร์ฟวี ไอพี เนี่ย อยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ที่วาดนะมีลำแล้วก็โขน ต่อไปก็ละคร ละครละละครละครสั้น ฉันคือผู้ฉันคือ ผู้รับประทานอาหารสัตว์ ติ้งติ้งติ้ง
เดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปนี่แหละ อันอันนี้แค่ไลฟ์เฉยๆ ในใน TikTok นี่แหละดีแล้ว YouTube นี่มัน
ละครไทย
YouTube นี่มันโหลด อันนี้ไม่ได้โหลดโหลดเข้าวิดีโอ มันมันเข้าในไลฟ์สดแทน ที่มันเขียนว่าไลฟ์สดอะลบไปหมดแล้วที่ไลฟ์สดใน YouTube อะ อ๋อ นี่มันนับจำนวนปลาเหรอสองร้อยสิบเก้า ไอ้นี่มันชื่อ map อะไรแล้ววะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้ว อย่ายันโกตกปลาก่อนแรกเลยเนี่ย อันนี้เซิร์ฟวีเว้ยเซิร์ฟปกติ เซิร์ฟปกติคนเยอะอยู่ มันมีไอ้เนี่ยตามล่าฉลาม เห็นหน้าปกไอ้นี่อยู่ ใน map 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 นี้แหละ ปลาในตำนานอะ เอาขายหมดเลย ห้าจุดเก้าเจ็ดเค กูจะซื้ออะไร นี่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  โอ้ย เออเออเออ กูจะซื้อยังไงอะ อืม อ๋อไม่ใช่ อืม มีเบ็ดอะไรบ้างวะ โอ้ยเงินก็ไม่พอ เฮ้ยมันเขียนล็อตทุกอย่างเลยวะ ไปเกาะอื่นดีกว่าขับเจ็ตสกีอ่ะ ใช่เจ็ตสกีป่าวะ อันนี้ระดับธรรมดาเลย เอ้าเสกแล้วอะ เนี่ยสปาวเลย ไม่รู้เลยเกาะไหนฟาร์มดี เนี่ยครับมามหาสมุทรเลยครับ เกาะอะไรวะน่ะ อืมเฮ้ย เกาะอะไรอ่ะ เหมือนนี่นี่เลยวะ นึกถึงตอนเล่นแมปฟิตใหม่ๆเลย เกาะลึกลับเกาะเกาะอะไรวะ อืมลึกลับจริงวะ เฮ้ยเหมือนนี่เลยเหมือนแมปฟิตเลย ใครเชิญ เก้าสิบเก้าคืนในป่า เฮ้ยเอ็งเคยเล่นเก้าสิบเก้าคืนปะ
อ่าไม่เคยแต่แอบกวางอะนะ
อันนั้นมันเจ็ดวันปะ พายุอีเวนต์ได้เริ่มขึ้น เอาไหนอะนี่ไง
กวางมันเก้าสิบเก้าวันอะ
เพิ่มความเร็วของแท่ง
กวางมันเก้าสิบเก้าวันแต่ก็ไอ้นั่นอะมันเจ็ดวัน
คอ
อืม
ของแท่งอะไรวะและโชค อยู่ไหนอะ แล้วมันขึ้นลูกศรอะไรเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยมันมันขึ้นไปเออทำอะไรสักอย่างช่างแม่ง พายุอยู่ไหนวะ ใช่เหรอไม่ใช่ เอามึนแล้วเพิ่มความเร็ว <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นบอกก็คืออะไรอะ ตกปลาอัตโนมัติอ๋อนี่ต้องยืนต้องยืน นี่มันตกอัตโนมัติได้นี่หว่าเออเดี๋ยว เอ เอฟ เค เลย เดี๋ยวไปหาเกาะอื่นตกดีกว่าวะ ถ้าเต็มจอเนี่ยแจ้งเตือนนี่มันขึ้นด้านข้างนั่นเนี่ย อันนี้ไปเต็มจอไงไอ้นี่มันโทรศัพท์ไง
อืม
อุ้ยเกาะเกาะอะไรอ่ะ เดี๋ยว อุ้ย อ๋อเนี่ยตกปลามันจะมีฟ้าผ่า ฟ้าผ่าคือไงวะเพิ่มโชคเหรอ่ะ
กลัวการ์เด้นไงชมโชค
<laughs>
เออ
โอ้ยปวดปวดเยี่ยวว่ะ โอ้ได้แต่ปลากากๆว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มีตรงไหน มีตรงไหนบ้างอะ เฮ้ยนี่ฝนตกนี่ว่ะ ท้องฟ้ามันครึ้มๆอะ ว่าจะไลฟ์กี่นาทีวะ นี่ไงภูเขา ปะทุตอนไหนครับพี่ อ่านไม่ออกเลยภาษาอังกฤษ เนี่ยมันก็มีระบบแปลไทยแล้วแต่กรอบมันไม่แปลไทย เวลาแปดนาฬิกาแค่มีบอกหมดเลยว่ะ มหาสมุทร ใครวะ อีกไม่กี่อีกไม่กี่นาทีก็สี่ทุ่มแล้วเนี่ย ไอ้ส้มๆคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเกาะอะไรวะ อ๋อ นี่แหละ นี่แหละ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว เออ ไม่รู้ดิ
เอา อ๋ออ๋อไม่รู้
<laughs> ที่ออกก็คือเราเคยมาตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้คืออะไร
เอา
<laughs> มึนไปหมดแล้ว
นั่งวรรณคดี
ไอ้เชี่ยคนดูไลฟ์หายไปไหนหมดวะ ที่มันที่แรกมันเหลือห้าหกคนนั่นแหละ โอ้ยไฟไฟ
เมื่อก่อน
ไม่รู้สึกเลยเลยครับ
เมื่อก่อนนั่งวาดไม่ได้ วาดไม่เป็นเลย วาดไม่ได้เลย
อืม
บรรยากาศ บรรยากาศมืด บรรยากาศฝนตกเนี่ยแหละ
วาดไปอยู่อี
มาดีๆมาหน่อยครับ
ไม่ทัน
ขอเป็นสักสิบตัวครับ ขอปลาตัวใหญ่ๆครับ เราว่าเบ็ดมึงรับน้ำหนักไม่ได้ชัวร์
ถูกกัน
เอ้า เดี๋ยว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 บั๊กปะเนี่ย เบ็ดมัน
มันไลฟ์
อยู่ในในบก ในบกมีปลาเหรอ เนี่ยดาวเข้าทะเลแล้วเนี่ย <coughs> ชิบเป่งเลย map ฟินนี่ตกเมกะโลดอนได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้ map นี้มันตกสัตว์ตัวใหญ่ๆได้หรือเปล่า แต่มันดูสมจริงตอนเริ่มต้นนั่นแหละ ได้แต่ปลาตัวเล็กๆ
เมื่อกี้ว่าทศกัณฐ์ใช่ปะ อันนี้อันนี้โจทย์นี้คือว่าเสลี่ยงเฉยเลยคือว่าเสลี่ยงอะไรไหนอะว่าว่าเสลี่ยงไปตบว่าเสลี่ยงไปตบเลย
เดี๋ยว การบ้าน การบ้านที่ทำที่ทำเมื่อวาน เอ่อ ตอนวันศุกร์อะ ยังไม่ได้ระยังไม่ได้ระบายสีเลยแต่ทำเสร็จแล้ว คิดว่าจะระบายสีวันอาทิตย์วันอาทิตย์เพราะขี้เกียจไง นี่แหละประเด็น
อ๋อเออเออ
ขี้เกียจระบายสีนี่แหละ โอ้โห เนี่ย ก็ต้องมานั่งหาเวลาทำ เฮ้ย เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูนี่ก่อนนะ
เฉยไม่เรียนมาก
นี่เองเคยเอาเอา auto click กด กดกดใจในใครใครในไลฟ์ป่ะ
อืมไม่เคยแต่แต่
แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยไม่เคย auto click แต่แต่กดรัว
ปลาอะไรวะ ปลานางฟ้าสีเหลือง
ๆปานาติปาตา
เฮ้ยปลานางฟ้าว่ะ
ปาปาอะไรรู้ว่าปานาติปาตาเลย
ไปไหนต่อ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทัง
เนี่ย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 
สมาธิยาม
เอาเอาบทสวดนี้เก็บไว้ล่าท้าผีเถอะ
ิ
<laughs> อันนี้เกาะ
เออ
อันนี้เกาะใหม่ใช่ป่ะเนี่ยมันเขียนนิวเนี่ยเกาะใหม่ชัวร์ ซื้อบัฟซื้อบ๊อบบ๊อบบ๊อบเบอร์บ๊อบบ๊อบเบอร์บ๊อบโอ้ยบ๊อบเขียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็สู้แบบบอก แบบแบบ
ตกปลา ได้หนึ่งอันเท่ากับห้าสิบบาท อย่างวะ กูต้องทำภารกิจใช่ไหมเนี่ย โอ้ย นี่อ่ะเจอเนี่ยแหละ บรรยากาศไม่ไม่แจ่มใสเลย เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟปกติ ถ้าเข้าเซิร์ฟปกตินี่คนเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ตกยากจังวะ เฮ้ย ปลาหนวด ปลาเลยอ่ะ เอ้า ไลฟ์สด The Ghost <laughs> เกียร์แจ้งแจ้งเตือนมาแต่ละอย่าง เฮ้ย คิดว่าก่อนนี้ฟาร์มดีว่ะ อืม เนี่ย ขึ้นสีน้ำเงินอะ เอาคลิกรัวๆเลยครับ คลิกรัวๆครับ มาดูเดิมเลย ไอ้นี่ขึ้นแจ้งเตือนสีเขียว เก็บพรุ่งนี้ก็กินกลางคืนแล้วเลี่ยนว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เหมือนรีเลย์ก่อซันสโตนอะ คุณได้รับบาส บาส บาสเลตบาส บาสอะไรวะ อุ้ย หยาง มันคือที่ไหนอ่ะ มันซื้ออะไรอ่ะ เอ้า ไม่มีเบ็ด เหมือนเหมือน skin เบ็ดนั่นแหละ skin เบ็ดมั้ง เอ้ยนี่เลเวลยี่สิบหกแล้ววะเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ย ผมก็สรรหาปีนปีนนั่นน่ะ อืม เฮ้ยตรงนู้นแหละ
อืมอืม
อ๋อเนี่ยกล้องจุลทรรศน์ เอ้ยใช่ป่ะ ไม่ไม่แน่ใจ คิดว่าเบ็ดจะถึงไหมเนี่ยตกตกมุมเนี่ย เฮ้ย เอาเฮ้ยถึงด้วย เอ้า อันนี้เบ็ดออโรรานั่นเนี่ย เชี่ย เฮ้ยจะตกยากอยู่นะ เนี่ยถึงเลยวะ อีสายฟ้าตกนี่คือเพิ่มโชคใช่ไหม อาจจะเพิ่มโชคก็ได้ เออ พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วว่ะวันที่สิบสาม โอ้ยวันจันทร์ไปโรงเรียนว่ะ
หยุดสี่วันแป๊บเดียวเอง
<laughs> เออ มันเสาร์ก็ไม่ได้ล่า ปลาขวาน ได้ปลาขวาน บ้าอะไรวะ ปลาปลาขวาน ปลาผีเสื้อและคูณ อืม ไม่กดยากจังวะ อัตโนมัติเลย เอ้า อัตโนมัติไม่ได้ว่ะ แสดงว่ามันมันเพิ่มโชคจริง เฮ้ย ปิดดีกว่าอัตโนมัติอะ เปลี่ยนเกาะดีกว่า ไอ้ยุคสอนลูกศรนี่คืออะไรเกาะแรกนี่มันให้ไปไหนวะ เดี๋ยวถ้าออกเกมมันจะเปลี่ยนปะ แมปปลามัน นี่ชื่อแมปเหรอ อืมอย่าเปลี่ยน นี่วะมันให้เราทำอะไร โอ้โห เพื่อนพี่น้องหวัดดี ทำไรวะ อ๋อนี่ ไอ้นี่ คืออะไรอ่ะ ซื้อซื้อมาดิ เออเนี่ย เออจับปลาห้า จับจับปลาครับ จับห้าปลา แถวๆเนี้ย <coughs>
พรุ่งนี้ไม่แน่เราอาจจะทำการบ้านตั้งแต่หกโมงเลยก็ได้ ห้าโมงหกโมงเลยก็ได้ เพราะดูจากงานละพรุ่งนี้น่าจะเสร็จไม่ทันถึงวันจันทร์แน่
เออ นี่ไง ปลาหมึกสีขาว โอ้ยสว่างแสบตามากเลย
ๆหกโมงเย็น
นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบหกนาที ไม่ยังไปไม่ทั่วเกาะเลยเนี่ย ฮะ สองร้อยห้าสิบเหยื่อ ได้รับสองร้อยห้าสิบเหยื่อ เออเนี่ย ได้ได้รับยี่สิบห้าสิบบาท อืม เว้ยเข้าร่วมโทรมาเลย เอ้า แล้วคุณจะขายยังไงอะ พร้อมรับหัวใจยัง พร้อมพร้อม เอามาเลยรัวๆเลย เอ้าแล้วกูขายยังไงวะ นี่ไง item เนี่ย auto ขอ auto click ใช่ auto click วะเนี่ย <laughs> ขายทั้งหมด เอ้า นี่ครับ โอ้ย เอาเว้ย โอ้โห แม่งสองร้อยไวจัดเลยอะ เสกเรือก่อน ไปแว้นเลยพี่น้อง เอ้า เสกเร็ว ไปไหนอะ อ๋อ นี่ครับ โอ้ยเอาว่ะ เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้ว ไอแบบฟิตนี่ตอนนั่งมันตกได้ แต่เกมนี้ตกไม่ได้ อืมเนี่ย ยังไม่เคยมาเลย โกฮาน่า เกาะโกฮาน่า นี่หวัดดีครับลุง ขอตกปลาเลยนะ วิหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามเคแล้ว ฮะ ก็ เอ้า อ่านไม่ทันอีก ลุงน่าจะเพิ่มโชค <laughs> ไปต่อ อืม เพิ่ม เอ้า ไปปลูกผัก เดี๋ยวนะ เอ้ย ได้แต่ปลาเดิมๆว่ะ งงไปหมดเลย ไอ้พงเนี่ย พ่อค้าขายปลา ขายเลย อุ้ย เขียนน้ำพุตรงน้ำพุเลย เออ นั่นแหละ เฮ้ย นี่เกาะลับปะเนี่ย เกาะลับเกาะลับ เฮ้ย ก็ตกในลาวาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มาลาวาแล้วว่ะ มาแล้วครับ แมกมา แมกมา เดี๋ยวมาแป๊บ โอเค เดี๋ยวเข้าปลุกสวนแน่นอน พอไลฟ์จบอะได้ปะ อย่าตกในลาวาเสร็จนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปละ ปลา เออ ภูเขาไฟ มันชื่อภูเขาไฟหมดเลย อุ้ย สามหมื่นแล้วว่ะ สามหมื่นแล้ว สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นใจแล้ว เออเนี่ยกลับถิ่นดีกว่า โอเคแค่นี้แหละ แบบนี้ กับแมปตกปลา ตกปลาชื่อแล้วแมปปลามันใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ย ที่รับเลยวะ
เออทำไม
เอาเอาเอาเป็นหน้าปกดีวะ
ทำไมเป็นจังสี โอ้ย โอ้ยนางรำโอ้มีไฟ นางรำมีไฟ
อะไรอ่ะ อีกสักอีกอีกสักอัน
นางรำมีไฟ
เดี๋ยวไปเล่นด้วย โอเค
นางรำมีไฟอยากให้กัปตันมาเห็นมากเลย
คิดว่าจะไปปลูกสวนคิดว่าจะไปปลูกสวนอยู่
อยากให้กัปตันมาเห็นมากเลย
โอเคครับ โอเคครับแค่นี้ครับแค่นี้ครับพี่น้องไปแล้วครับกับแบบนี้ครับ
นางรำมีไฟ
เอ้ยคิดว่าจะหยุดไลฟ์เหลือไอ้นี่ดีวะ
อยากได้
เดี๋ยวไปตัดแล้วกัน
นางรำมี